วิธีการสมัครเข้าเพจนะคะของนักเรียนก็กดไปที่ Facebook ของเราเอง หนูขึ้นไปตรงข้างบนที่ค้นหานะคะ จากนั้นพิมพ์ว่าครูปาเป็นภาษาไทยนะคะ กดคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นเป็น เพจของครู ใส่เสื้อสีชมพูแบบนี้เนาะ กดเข้าไป เมื่อหนูกดเข้ามาในเพจแล้วเนี่ย หนูจะต้องกด ถูกใจกับกดติดตามก่อนนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปยังกลุ่มปิดของเราได้กลุ่มปิดจะอยู่ที่ตรงบริเวณนี้ เมื่อนักเรียนเข้ามาในเพจแล้วกดถูกใจติดตามปุ๊บหนูมาอยู่ตรงมาดูตรงแถบ เครื่องมือตรงเนี้ยเลื่อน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 เหมือนตรงที่ครูเลื่อนอยู่เนี่ยนะ เลื่อนหาคำว่ากลุ่มนะคะ นักเรียนจะต้องไปเข้ากลุ่มห้องเรียนของเรานะคะ หนูก็คลิกไปที่คำว่ากลุ่ม จากนั้น ให้ไปหา กลุ่มที่ชื่อว่าการงานอาชีพม สามทับอะไรห้องเราขีดสองห้า หกสี่ยกตัวอย่างเช่น เราห้องสามทับหนึ่งหนูก็ไปหาเขียนว่าการงาน นี่สามทับหนึ่ง สองห้าหกสี่นะคะกดเข้าไปอย่าไปเข้ามั่วผิดห้องนะ เมื่อเราเห็นห้องเราแล้วเขียนว่าการงานห้องอะไรหนูก็กดเข้าไปปึ๊บ มันจะขึ้นถามว่าเราจะต้องขอ ให้ครูอนุมัติเข้าร่วมกลุ่มก่อนหนูก็กด ขออนุมัตินะคะจากนั้นก็รอแป๊บหนึ่งครูที่อยู่ทางข้างหลังเนี่ยก็จะทำการอนุมัติให้หนูเรื่อยๆนะคะเมื่อหนูเข้ามาในกลุ่มเรียบร้อยแล้ว กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มปิดซึ่งไม่มีใครสามารถเข้าได้นอกจากครูและเราเท่านั้นกลุ่มนี้จะเอาไว้ใช้เพื่อใช้ในการส่งงานทั้งหมดของเราคือเราเข้าไปที่ Classroom นะคะเพื่อ เรียนรู้อะไรเรียบร้อยแล้วเมื่อจะส่งงานเราจะต้องทำการมาส่งใน กลุ่มเพจของเรานะคะเพื่อเป็นแหล่งสะสมงานเพื่อใช้ในการแลกเกรดเมื่อถึงท้ายเทอมเมื่อหนูเข้ามาสำเร็จครูอนุมัติเข้ากลุ่มได้แล้ว ก็ จะสามารถเห็นงานชิ้นแรกของเรานะคะ งานชิ้นแรกของเรา แบบนี้ ให้นักเรียนไป หารูปที่คิดว่าสวยหล่อที่สุดของเราอะรูปอะไรก็ได้นะคะที่เห็นหน้าชัดเจนจากนั้นโพสต์แนะนำตัวเองประกอบด้วย หนึ่ง ชื่อเลขที่ชั้นนะคะบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองชื่อเล่น บรรทัดที่สามเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะคะเบอร์ร้านแก๊สร้านหมูกระทะอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ บรรทัดที่สี่ก็คือ ที่อยู่ที่สามารถอาจจะจัดส่งงานหรือของรางวัลอะไรต่างๆก็แล้วแต่ให้ไปถึงตัวเราได้นะคะ อันที่ห้าแคปชั่นจะมีหรือจะไม่มีก็ได้เอาที่สบายใจ แล้วก็ทำการโพสต์ลงมาในกลุ่มปิดของเราเพื่อเป็นการเช็คชื่อ ว่าเราได้ปฏิบัติภารกิจสำเร็จแล้ว ภายในวันนี้นะคะ ห้าคะแนน เพียงเท่านี้ก็คือเสร็จ วิธีการสมัครเข้าเพจนะคะของนักเรียน